เอาละครับ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันนะครับ จุดเริ่มต้นของเรานะครับจะอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอเมือง ซึ่งเราจะต้องขับรถเป็นระยะทาง หกสิบสอง กิโลนะครับ หรือใช้เวลาประมาณ ห้าสิบสาม นาทีนะครับ น้ำตกสี่ขีดก็จะตั้งอยู่ที่ตำบลสี่ขีด อำเภอสีชน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โดยมีพื้นที่รวมอยู่ที่ เก้าหมื่นหกร้อยยี่สิบห้า ไร่ ค่าเข้าใช้บริการนะครับ เด็กจะอยู่ที่ สิบ บาท และผู้ใหญ่อยู่ที่ ยี่สิบ บาท เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในกันครับ ก็หลังจากที่เราเที่ยวน้ำตกสี่ขีดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางไปที่หาดแขวงเภา จะใช้เวลาเดินทางอีก สี่สิบห้า นาทีนะครับ หรือ สี่สิบสาม กิโลนะครับ เอาเดี๋ยวเราไปเดินทางกันเลย พอมาถึงนะครับ เราก็ได้แวะพักกินข้าวกันนะครับ แล้วก็แวะถ่ายรูปอีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปต่อ หลังจากที่ท้องอิ่มนะครับ เราก็เดินทางไปต่อที่ Moon Coffee นะครับ อยู่ที่สีชนนะครับ ถนนเลียบชายหาดนะครับ เราจะต้องเดินทางอีก ห้าสิบ กิโลนะครับ หรือ สี่สิบสาม นาทีนะครับ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหน้าคาเฟ่นะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็จะเหมาะกับสายธรรมชาตินะครับ นั่งจิบกาแฟไปแล้วก็ดูทะเลไปนะครับ ผมว่ามันก็เพลินดี โซนนี้ก็จะเป็นเค้กแล้วนะครับ ใครที่ชอบเค้กก็ลองแวะไปชิมกันดูนะครับ เค้กเขานุ่มมากเลยครับ มาแล้วเราก็ต้องมาให้ถึงนะครับ ลงไปถ่ายรูปกันที่โขดหินด้านล่างนะครับ จะบอกว่าที่โขดหินมันอมความร้อนไว้มาก เวลาเดินลงไปเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่ามันร้อน ทริปนี้เราก็เดินทางไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรนะครับ เราเริ่มออกจากตัวเมืองสุราษฎร์ตั้งแต่เวลา เก้าโมงนะครับ แล้วก็เวลาเดินทางกลับ ห้าโมงเย็นนะครับ การเดินทางในครั้งนี้นี่ผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากนะครับ เราขับรถไกลๆเนี่ยมันก็จะมีความเพลียและก็ปวดหัวนิดหน่อย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องราวของชีวิตนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมแก่ไปเนี่ย มันจะมีแรงเที่ยวหรือเปล่า หรือว่าพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ช่วงที่มีแรงก็พยายามเก็บเกี่ยวเรื่องราวของชีวิตไว้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าหมี Biker ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ